มันจะกินน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณหกโมงครึ่งครับพี่น้อง พามาชม บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่บ่อปลาผมครับ บ่อเลี้ยงปลาครัวนายน้อยอาหารบ้านๆพี่น้อง ครับผม แดดกำลังขึ้น งามบ่พี่น้องบรรยากาศดีครับที่นี่ บริเวณบ่อครับ บ่อหกไร่ครับ นี่ครับ ก็เลี้ยงมาโดนแล้วครับเลี้ยงมาเจ็ดแปดปีแล้ว เลี้ยงกุ้งมั่งเลี้ยงปลากระพงมั่งเลี้ยงปลานิลปีแต่ว่าปีนี้เลี้ยงปลานิลครับ ปลานิลปลาตะเพียนครับแล้วก็ปลากระพง กุ้งเลี้ยงบ่ได้ครับปีนี้ เพราะว่าปลาหมอน้ำมันเข้ามาหลาย เข้ามาแบบ เยอะมาก หลายครับหลายจนเลี้ยงกุ้งบ่ได้ครับเพราะว่าเขาปล่อยกุ้งไปมันจะกินเลยปลาหมอกินกุ้งเร็วครับ เดี๋ยวผมจะมื้อนี้ว่าจะมาตึกแหครับพี่น้อง มาตึกแหคือ เอาปลาไปฝากเพื่อน กับหลานครับ เพื่อนและแฟนสองคนแล้วก็หลานอีกห้าคนครับ ตอนนี้ก็ ถือกักโตครับพี่น้อง ถือกักโตได้ประมาณจักเจ็ดมื้อละ ในเครื่องนึงละ บ่มีย่านบ่มีกับข้าวกินครับก็เลยว่าจะเอาปลาไปฝากหมู่ฝากหลานครับ อยู่แถวๆนั่นแหละครับแถวๆวัดนางนองครับนางนอง มันจะเป็นเขตบางบางเขตจอมทองนี่แหละ แต่บ่มีหยังครับ ตรวจหลายเทื่อแล้วบ่บ่บ่เจอครับแต่ว่าเขาให้กักตัวเพื่อความสบายใจของทุกคน ออกจากบ้านบ่ได้เลยครับประตูบ้านห้ามเปิดเลย ก็จะมีหน่วยงานราชการเข้าไปช่วยอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่มีปลากินพี่น้องมื้อนี้ผมมีปลาก็เลยว่าสิเอาไปฝากหลานฝากหมู่ครับ นะเดี๋ยวผมจะตึกแหแล้วครับ เพิ่นอยู่ในซุ่มเสี่ยงอ่ะก็เลยถือกักตัวครับ กักได้เจ็ดมื้อแปดแปดมื้อมื้อที่แปดครับ โอ้ มันดำเด้อพี่น้องเด้อ จะติดตั้งเนาะเดี๋ยวจะเห็น แบบชัดๆจักหน่อย เออจังซี่ใครเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาอาหารปลาดุกหวานก่อนครับบอดมาก่อน ผมจะเอาแหตึกเอา กำลังมาครับ กำลังมาพี่น้อง ไม่ใส่แหฝรั่งเลยพี่น้อง ผมหัดวานท่านได้เปลี่ยนอยู่ป่ะนี่ <laughs> คิดยากครับ มันคือแหไทยแหไทยนวานยาก แต่ สิมีปลานิลปลา ปลาตะเพียนครับแต่ว่าบุ้งสิได้ปลาหยังนี่ กระลุ่นปลานิลแหละมันจังนั่นปลาตะเพียนมันก้างหลายเล็กน้อยกินยากครับ แต่กับแต่กับบักดิที่ก็ได้คือเก่าดังบักดิที่ทอด นี่ ใส่แหฝรั่งคือเก่านี่แหละครับแต่ว่าผมตัดจานบินออกครับจานบินไอ้ไงตัดออกเดี๋ยวมันเกะกะ แหเจ็ดศอก จัดแบบไทยๆนั่นแหละ นี่น้ำตื้นพี่น้องอยู่นี่ มาเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ถือคัก เตรียมแหเลยพี่น้องเลย โอ้ย สมคักแต่นอบัดเนี่ยถือคักถือแน่พี่น้องเอ้ย แหฝรั่งทำงาน เตรียมเลยครับ โอ้ อันเนี้ยอันเนี้ย อือ ไปเดี๋ยวเทใส่กระมังกันครับ โอ้กระมังหน่อยปวด มังมันหน่อยปวด นี่ใส่บ่หมดเด้นี่ โอ้ แหอยู่ครับพี่น้องเอ้ย แหมันอยู่โอ้หายละ ดูดขึ้นดูดขึ้น ปลดปลาออกด้วยบาดนี้ โอ้ปลด ยากเดี๋ยวด้วยน้องเลย มันเข่าคักโพด มันถือคักโพด <laughs> มันถือคัก มันพันหน้าพันหลัง ปลดยากครับพี่น้องมันอันแผงหลังมันปัก เนี่ยแผงหลังมันพัน พันเอ็น มันพันเกี่ยวกันเลยครับ มันเลยปลดยาก แต่ว่าปลานิลสิปลดง่ายดอกมันบ่มีแผงหลังคือจังปลาตะเพียน นี่ตัวตัวกันใหญ่อยู่เด้นี่ ตัวนี้ใหญ่ครับ ปักเอฟเลยครับ ตัวนี้ใหญ่ละ ประมาณ สี่นิ้ว ห้านิ้ว ฝ่ามือเลยครับ โอ้มันก็ปวดยากอยู่เด้อ มันให้พันอยู่แผงหลัง อืม ลอยแล้วพี่น้องก็จะปลดได้ นี่แหละครับ บาทเดียวพอเลยครับ หนึ่งกะละมังเต็มเต็ม อืม เต็มอันเนี้ย โอ้ยังเหลือตัวหนึ่ง นี่จะใส่สวยๆครับตะเพียน แต่ว่าปลานิลบ่ค่อยถึง ปลานิลมันจะมาสากกว่าตะเพียนครับกันไหเงียเนี่ย โอเคครับพี่น้อง นี่กำลังมั่งเต็มเต็ม อันเนี้ยมีแต่ปลา บัดนี้เดี๋ยวผมจะใส่น้ำแข็งครับเอาไปฝากหมูแล้วก็จะแบ่งไปกินน้ำครับเพราะมันหลายเติบ ไปแบ่งไปกินน้ำ นะครับที่ตามตอนต่อไปพี่น้องนะครับพี่น้องมาหอดหมองหอดบอลแล้วพี่น้องจักแมนว่าแมนบุ่นนี่ เออเจ้าของบ้านอยู่ไหมวะ <laughs> เจ้าของบ้านอยู่ไหมเนี่ย นี่นะครับบ้านเพื่อนอยู่นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกชุมชนอะไรนิดเนี่ย
นะ
ชุมชนอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ชุมชนอะไรเนี่ย ชุมชนอะไร
ลูกตาสี่หก
มาตรการสี่สิบหกเนี่ยอ๋อ นี่มันต้องออกมาเด้อ นี่ครับของ ของโฟมหนึ่งมีแตะปลาครับพี่น้อง ปลาเต็มเลยครับแล้วก็ซื้อผักซื้ออย่างมาให้ ตามหงน้ำซื้อเป๊ปซี่มาให้หลานน้ำครับ เบิ่งกันไปครับพี่น้องช่วงนี้ไปใส่เมื่อใดเนาะ นะเดี๋ยวผมค้นของกันครับวันนี้ ไม่มีที่หอยนี่เนี่ย หอยไหน เอ๊ะมาดูเข้ามาดู
เอาไว้นะ เออแขวนไว้เลย มาจากไหนทำงานเหรอ
ทำงานวิ่งทำงานเลย
โอ้ย
ไม่ได้ต้มปลาไง อันนี้เป๊ปซี่ฝากหลาน
เออเดี๋ยววางไว้ กักตัวไปต่างจังหวัดมาเลย เขาเลยกักตัว
เข้าใจเข้าใจ
เอาไม่กี่กิโลเลยเดี๋ยวนี้
จอดอยู่บ้าน ไม่ค่อยได้ครับ ต้องกินน้ำมัน นี่จะวิ่งงานต่อเลย
ไปไหนอีก
นั่นแหละปลาในถังเด้อถังไปเลยเพราะว่า ปลามันไม่ได้ทำมาได้ต้องทำเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเอง
เออเออ
ป๋าก็บอก
ฮะ
ป๋าก็บอก
เออ
วันจันทร์ก็พรุ่งนี้วันจันทร์ก็ออกมาเดินแล้ว
นะพี่น้อง วันจันทร์เนี่ย ฮะ
จันทร์นี่เลยจันทร์ที่จะนี่เลย
เออ
กักสิบสี่วันแค่นั้น
เอออีกอีกไม่กี่วัน สู้ๆเพื่อนสู้ๆเนาะก็เอาเอาให้ละครับพี่น้องนี่แหละครับ ของวางอยู่หน้าบ้านครับบ่ให้เข้าบ้าน ทั้งนอกกับออกบ่ได้ครับแต่ว่าเปิดอะไรอยู่ ใกล้แล้วครับพี่น้องมันมีหยังหลายดอก อีกอีกจักวันนะ
เดี๋ยว
อีกจักวันนะ
อีกสองวัน
อีกสอง สองวันพี่น้องก็ก็ ครบ ครบกำหนด ประมาณสองวันก็โอเคละ บ้านเดียวกันนะพี่น้องเด้อเนี่ย มาอยู่ไปได้เมียอยู่นี่อยู่กรุงเทพครับก็เลยมาอยู่นี่เลยครับ โอเคแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาของมาฝากหมู่นะพี่น้องเนาะ ก็เป็นซอยชุมชนวุฒากาศ หกสิบสี่ ก็เอาไว้สำหรับนะครับผม สวัสดีครับ